ผมกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆนะนะครับ วันนี้นะครับช่องส่องไปเรื่อยนะครับ จะพามาชมเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ลงยาสีแดงครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับจะผ่านหรือไม่ผ่านครับผม เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางช่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เหรียญนี้ก็อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วครับ ใส่กรอบนะครับ ห้อยคออยู่เป็นประจำครับ แต่ไม่รู้ว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ปีอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ ได้มาตอนนั้นเหรียญละร้อยนะครับเหรียญละร้อยครับ ไปเช่ามาจากคนที่รู้จักกันครับ เหรียญละร้อยบาท ลงยาสีแดงนะครับ กระไหลเอ่ออาจจะเป็นกระไหลทองหรือเปล่าครับ กระไหลทองหรือกระไหลเงินนะครับ ลงยาสีแดงครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ พ่อโสธรครับ ใครที่ไปบน หรือไปขออะไรไว้แล้วได้สมหวังนะครับ เขาจะเอ่อ เอาไข่ต้มนะครับ ไข่ต้มไปถวายครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับ ไข่ต้มนะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับที่เขาไปขอพรแล้ว เขาประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะเอาไข่ต้มนะครับไปแก้บนนะครับผม ไม่รู้ว่า ทำไม ถึงเป็นไข่ต้มนะครับ แต่ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนั้นที่มีข่าวนะครับ ที่เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ที่ว่ามีประสบอุบัติเหตุนะครับ รถตู้กับรถกระบะนะครับ ชนกันนะครับ ไฟคอกตาย ยี่สิบห้า คนนะครับ แล้วคนในรถตู้นั้นก็ รอดตายนั้น แหวน เอ่อ หลวงประตูนะครับ หลวงประตูวัดระฆังครับ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อผงครับ เป็นเนื้อผง เนื้อปูนครับ ส่วนคนที่อยู่ในกระบะนั้นก็ ไม่รู้จะข่าวอันเดียวกันหรือเปล่านะครับ ที่ไฟคอกตายนะครับ คนนั้นรอดครับ นั่งอยู่หลังกระบะครับ ห้อยหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็น เป็นกิ่งเล็กครับ เป็นกิ่งเล็ก เอ่อ มีหูในตัวนะครับ เหรียญ เอ่อ รุ่นนั้นนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ นั่นก็รอดคนเดียวครับ ก็ จะว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือ เป็นเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผมว่าน่าจะ เป็นเพราะเหรียญนะครับ ทำให้ ให้คนนั้นรอดตายนะครับ แคล้วคลาดได้นะครับผม เป็นกิ่งเล็กนะครับ สองพันห้าร้อยห้า มีหูในตัวนะครับ สองพันห้าร้อยห้า ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นยันห้าครับ พี่ๆนะนะคิดว่าผ่านไหมครับ คอมเมนต์บอกกันได้ครับ เพื่อสะสมความรู้ครับ นี่ห่วงครับ ห่วงเชื่อม เอ้ย ไม่ใช่ครับ ห่วงในตัวครับ เอ่อ รอยเจาะ นะครับ รอยเจาะ ปิ้นออกมาข้างหลังนะครับ เราดูขอบข้างครับ ก็ ยังพอที่จะเห็นความคมชัดอยู่นะครับผมว่า รุ่นนี้มีเก๊ออกมาหรือยังครับ ใครทราบช่วยบอกทีครับรุ่นนี้มีเก๊ออกมาหรือยังครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกๆเนี่ยแพงมากเลยนะครับ แพงมากครับเหรียญหลวงพ่อโสธรครับรุ่นแรกๆ เพราะว่าคนเอาไปใช้แล้ว ก็ประสบการณ์ดีครับ แล้วก็ ก็ใช้แปลว่าเขาใช้แล้วดีนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือ ความแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรนะครับการงานครับ การงานก็ดีขึ้นครับ แล้วก็ หายากด้วยครับก็เลยทำให้ เหรียญของท่านแพงครับ แพงมากเลยครับ เหรียญรุ่นแรกๆ เป็นกระไหล่เงินหรือว่ากระไหล่ทองครับเนี่ย เป็นสีเหลืองๆ การที่เขาจะลงยาเหรียญนี่เขาต้อง เอาอะไรมาขัดก่อนนะครับ ขัดครับ ขัดเพื่อที่จะให้ เอ่อ เอาที่เขาลงยาได้นะครับ ให้มันเกาะติดนะครับ เขา เขาบอกมาแบบนั้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ อาจจะเอากระดาษทรายอะไรหรือเปล่าครับ ขัด ขัดตามองค์ท่านตามเหรียญตามพื้นนะครับ แล้วก็ลงยาให้มัน เกาะ เกาะได้นะครับ ประมาณนั้นครับ ครับผม เหรียญนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม เดี๋ยว เกิดผมมีอะไรเด็ดๆหรือดีๆนะครับ ผมจะเอามา ให้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม